รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์วันนี้รูปแบบชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์
น่าจะเป็น theater นะคะ ดูสถานที่ถ่ายทำนะคะพี่โน้ตค่ะ นี่คือโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ค่ะ สวยงามมากเลยอ่ะเห็นไหม
เอา
เอาละค่ะ เราเริ่มประเดิมตรงนี้เลยนะคะ กับช่วงหอเกียรติยศค่ะ
ครับ
เราจะย้อนกลับไปถึงโรงเรียนที่จะบอกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับรายการของเรา
จริงๆอยู่คู่กับรายการชิงช้าสวรรค์ของเรามาตลอด
ตั้งแต่ปีแรกเลย
ถ้านึกถึงโรงเรียนนี้ผมว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงนึกถึงเหมือนผมว่าสองโรงเรียนนี้เก่งเหลือเกินเมื่อไหร่โรงสองโรงเรียนนี้จะมาพูดถึงโรงเรียนที่ว่านี่ก็คือจากจังหวัดพิษณุโลกก็ต้องเรียนจ่านกร้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจังหวัดสุโขทัยก็ต้องทุ่งเสลี่ยมแต่จริงๆแล้วทุ่งเสลี่ยมกับจ่านกร้องนี่เป็นวงดนตรีที่ทำให้รายการชิงช้าสวรรค์เราคนทั้งประเทศรู้จักด้วย
จ่านกร้องนะคะก็เป็น champ of the champ ถึงสองสมัยแหมสุดยอดเลย
Champ of the Champ ได้แก่ โรงเรียนจ่านกร้อง ถือว่าเป็นการวางแผนที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับ
Of the Champ ปีที่สองนะคะได้แก่โรงเรียนจ่านกร้องค่ะ
แล้วก็ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ก็เป็น champ of the champ ปีที่สาม
Champ of the Champ ปีที่สามได้แก่ โรงเรียน ทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยครับ
วันนี้ ทุ่งเสลี่ยมของเราทำสำเร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะพูดคุยกับน้องๆนะคะแล้วก็เชิญคุณครูมาด้วยนะผู้ควบคุมวงอย่างจ่านกร้องเนี่ยอยากจะรู้เคล็ดลับเขานะคะว่าเขาทำยังไงนะสามารถให้โรงเรียนเนี่ยได้เป็น champ of the champ ถึงสองสมัย
อ่าและทุ่งเสลี่ยมกับครูบาอาจารย์สั่งสอนเด็กอย่างไรมีระเบียบวินัยในการนำเสนอเหลือเกิน
นะคะ เอาละค่ะช่วงหอเกียรติยศนะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเรามาพบกับแชมป์สองสมัยค่ะโรงเรียนจ่านกร้องจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆเชิญเลยค่ะ
เชิญเลย
นั่งเลยค่ะ
เชิญอ่าวันนี้อาจารย์คุมมาด้วย
อ๋อค่ะ
ลูกศิษย์มาสี่อาจารย์มาหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
และอีกหนึ่งโรงเรียนที่เป็นแชมป์ประจำปีที่สาม
ค่ะ
นั่นคือ
นั่นคือโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ champ of the champ ปีที่สามค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเรามาให้แต่ละคนแนะนำตัวค่ะ เริ่มจากน้องคนแรกเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูก็เด็กหญิงซีอาภาโพธิกันนะคะ มาในตำแหน่งของคีย์บอร์ดของวง เจ อาร์ Band ค่ะ
แนว
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดเออ
เป็นสุภาพสตรี
คนต่อไปคนต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลิสาปะคำนะคะ ตำแหน่งแดนเซอร์ค่ะ
เต้นแดนเซอร์กี่ปีละ
เป็นมาตั้งแต่ป สี่ แล้ว
โอ้ไม่รักษาเนาะ
ไม่
เป็นมา
เป็นไม่ถึงเต้นเป็น ไม่ใช่เป็นฝีมาคำร้อย เดี๋ยวหักขาขว้างหน้าเลยอย่างคนนี้ฝีมาคำร้อยโอ้โหมันนอกจริงเลยผม
ท่านที่สามค่ะหยุดปอเลยคะ
อาจารย์
อ๋ออาจารย์
สุภเลิกวังซ้ายครับ
ครับ
เป็นอาจารย์ควบคุมวงครับ
ควบคุมวง
ควบคุมอะไรอาจารย์
ทั้งวงนะครับ
เหรอเต้นด้วยป่ะ
คุมเฉยๆครับแต่ไม่ได้สอนครับ
ผมนึกว่าอาจารย์สอนเต้นผมอยากให้อาจารย์เต้นโชว์ ถ้าเต้นโชว์เนี่ยผมเรียกครูเทมครูเทียมมาเต้นประกวด
สอนเฉพาะดนตรี
อาจารย์ก็ดูแลเรื่องดนตรีนะคะควบคุมวงทั้งวงนะคะ
ครับเอาคนต่อไปลูก
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภัทรพรอินมั่นค่ะตำแหน่งนักร้องค่ะ
อายุ
น้องหนึ่ง
อายุสิบแปดปีค่ะ
สิบแปดแล้วจำได้ไหมพี่มาประกวดตั้งแต่เป็นเด็กหญิงอยู่เลย
เออ
น้องหนึ่ง
น้องหนูคนนี้นะคะต้องออกตัวก่อนว่าเป็นคนเรียบร้อยมากๆนะคะ
รุ่นพี่
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
แต่เย็นนี้สิข้าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม
น้องหนึ่งที่ที่บอกว่าโอ้โหเด็กคนนี้ที่เราคุยกันว่าเสียงดีมีอนาคตเหมือนอย่างครูชลธีทันทองชอบพูดเด็กคนนี้มีอนาคตอ่าคนต่อไปลูก
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภักพิมลแผ่นทองค่ะตำแหน่งแดนเซอร์อายุสิบเจ็ดปีค่ะ
แดนเซอร์อ้าวไอ้นี่จากโรงเรียนจ่านกร้องอ้าวต่อไปทางด้านหลังนี่ก็คือทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์อ้าวคนนี้เลยแนะนำตัวก่อนลูก
สวัสดีครับผมนายวายุวงศ์ธรรมครับ อายุสิบหกปีครับ
ทำอะไรทิศ
เล่นทรอมโบนครับ
ทรอมโบน
ครับผม
อ๋อไอ้ที่ยืดเข้ายืดออกนี่ฮะ
ครับ
คนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายจักรพันธ์ หานพิรมครับอายุสิบแปดปีครับอยู่ชั้นม หก ตำแหน่งนักร้องครับ
แล้วเราเคยมาร้องรายการของเรา
ยังไม่เคย
ยังไม่เคย
พี่ชายฝาแฝดมาร้อง
อ๋อ ผมก็ว่าหน้า
ที่ว่าเป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับผม
เป็นนักตะกร้อ
อืมท่านที่สามค่ะครูค่ะ
สวัสดีครับผมสิทธิชัยโควาบุญพิทักษ์ฮะโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์ครับ
ครูดูแลเรื่องอะไรบ้างคะ
ดูแล ตั้งแต่การจัดทำวง ทุกอย่างนะฮะ
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้น
ท่านที่สี่ค่ะน้องค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวเรไรดีมากค่ะ อยู่อายุสิบหกปีค่ะอยู่ชั้นม ห้า ตำแหน่งแดนเซอร์ค่ะ
แดนเซอร์แดนเซอร์จะพูดไม่เก่งนะ
พูดไม่เก่งเต้นเก่ง
สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายครับ
สวัสดีครับผมนายรุจิโรจน์ค้าไม้อายุสิบเจ็ดปีอยู่ชั้นม ห้าตำแหน่งมือกลองครับ
ค้าไม้พยุงไม่ได้นะตำรวจจับนะ
ไม่ได้นะไม้เถื่อนเนี่ยตัดไม้กันจนน้ำท่วมเวิร์กพอยต์เนี่ยเพราะพวกแกนี่แหละ
ไม่ใช่นามสกุลเขา
อ๋อเหรอ คุณผู้ชมครับและถ้วยที่เห็นอยู่ทั้งสามใบนั้นนะครับเป็นถ้วยพระราชทานจากองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์หนึ่งเดียวในโลกนี้ นะครับริมนู้นเลยริมริมนู้นเลย
ปีแรก
ปีแรกเลยนะครับนั่นคือปีระกานั่นมีความหมายมากไอ้นี่กว่าจะออกแบบได้อาจารย์เฉลิมชัยนี่ไปนั่งในน้ำเลยนะ วาดในน้ำ
คุณปัญญานิรันดร์กุลนะคะผู้บริหารของเราเจ้านายของเราเนี่ยไปหา
พอเสร็จแล้วทุบเบ้าทิ้งเลยอันนั้นปีแรกของจ่านกร้อง
ได้ไป
แล้วมาใบกลางนะครับยิ่งใหญ่มโหฬารถึงภูมิปัญญาที่มันส่องสว่างพุ่งเป็นเปลวขึ้นไปบนท้องฟ้า
อาจารย์เฉลิมชัยมาเองเหรอคะ
ครับผมอันนี้ก็คือ
ปีที่สอง
ปีที่สองจ่านกร้องเหมือนกันอ่ะจะมาพูดถึงจ่านกร้องก่อน ถ้วยพระราชทานทั้งสองใบหลังจากได้กลับไปที่บ้านเราจังหวัดเราอำเภอเราเนี่ยเป็นไงคนแถวบ้านความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากเอามีขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ทั้งทั้งทั้งเมืองครับ
จังหวัดนะพี่ทั้งจังหวัด
แม่ค้าเดินเข้ามากอดร้องไห้ในตลาด
โอ้โห
ดีใจมาก
เล็กนอกเหนือยิ่งกว่านั้นคือมาปีที่สองได้อีกใบหนึ่ง
ได้อีกครับ แล้วปีที่สองเป็นยังไงกระแสตอบรับเมื่อเอาถ้วยกลับบ้าน
มากมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับแล้วก็เราต้องจัดคอนเสิร์ตเพื่อขอบคุณ ประชาชนทุกคนในในจังหวัด
จัดคอนเสิร์ตขอบคุณเลย
หน้าศาลากลางเลยครับ
โอ้เป็นยิ่งใหญ่ก็สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดด้วยจากโรงเรียนด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนก็พลอยมีหน้ามีตายิ้มแย้มแจ่มใสกันไปด้วยอีกใบหนึ่งครับ ถ้วยพระราชทานจากองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เช่นกันความหมายคล้ายๆกันแต่รูปแบบแตกต่างกันอันนี้ทุ่งเสลี่ยมครับ
ได้ไป
มาปีที่สามได้ไป
โอ้โห
เป็นยังไงเมื่อได้ถ้วยกลับบ้านเราสุโขทัย
โอ้ เยอะแยะมากเลยใครเห็นแล้วก็มาขอถ่ายรูปถ้วยขอขอจับขอชมอะไรอย่างเงี้ยฮะเอาไปตั้งโชว์แล้วก็จัดงานเลี้ยงยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ภาคภูมิใจ
ครับผม
นะคะย้อนนิดนึงอาจารย์ถามหน่อยก่อนที่จะมาประกวดรายการของเราเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยมีวงดนตรีลูกทุ่งไหมคะ
ไม่ไม่มีวงลูกทุ่งฮะแต่จะมีเป็นสตริงกับดนตรีแจ๊สเป็นบิ๊กแบนด์
อ๋อ
เราประกวดดนตรีแจ๊สมาก่อน
แล้วพอรายการของเราเริ่มมีการประกวดชิงช้าสวรรค์เนี่ยอาจารย์เลยหันหัวเรือว่าเรามาทำวงดนตรีลูกทุ่งดู
ครับ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่า มันมันเป็นกิจกรรมที่เด็กร่วมกันทำได้เยอะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เมื่อก่อนผมทำวงโยเล่นเพลงอะไรไปเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
มันสูงไป
ครับพอเล่นเพลงลูกทุ่งนี่โอ้โหอาจารย์ชอบในโรงเรียน
อ๋อ
เหรอฮะ
ชอบเป็นแถว
แล้วแล้วอย่างของคุณเล็กล่ะคะ
ครับผมจุดเริ่มต้นจริงๆก็เกิดจากท่านผู้อำนวยการแล้วก็ผมมาบรรจุทำงานใหม่ๆเป็นข้าราชการใหม่ๆทุ่งเสลี่ยมไม่เคยมีครูดนตรีมาเป็นตั้งแต่ผมสมัยผมเรียนละ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมเรียนพอพอผม
อ๋อนี่เป็นศิษย์เก่าทุ่งเสลี่ยมด้วยโอ้สุดยอด
ศิษย์เก่าทุ่งเสลี่ยมฮะ พอกลับมาปุ๊บผมก็ผมก็จบเอกดนตรีมาผมก็มาทำวงก็ครูดนตรีก็ต้องทำดนตรีพอมาผมก็เห็นว่าเด็กเขา
จ้า
เด็กชุดแรกๆเขาชอบเขาชอบที่จะ
ค่ะ
รักชอบที่จะแสดงก็เห็นเห็นเอ๊ะเห็นวงต่างๆที่ตอนนั้นที่มีมีอยู่นะเห็นเขาเอ๊ะ เด็กเราก็ทำได้ถึงเราจะบ้านนอกเราไม่มีอะไรแต่ว่าความตั้งใจเรามีเราก็ ก็คุยกับผอ.เขาก็เห็นดีด้วยว่าโรงเรียนเราทางทางด้านนี้สามารถเสริมแล้วก็เป็นพลังทำให้เด็กสามารถเรียนต่อในที่ต่างๆโดย
อืมเป็นอีกหนึ่งความ
โดยใช้วิธีโควต้าอะไร
สามารถพิเศษ
ซึ่งเป็นความสามารถพิเศษ
แล้วอย่างนี้ไปหาอุปกรณ์เครื่องดนตรีอะไรจากไหนอะคะที่จะฝึกซ้อมมารายการของเรา
ครั้งแรกเริ่มต้นเลยมันจะเป็นเครื่องเสียงเพี้ยนอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ จากนั้นปุ๊บ เราเรารู้ว่าเรามีอุปสรรคตรงนี้เราก็ไปขอผ่อน กับร้านว่าขอจ่ายเป็นเป็นงวด
โอ้โห
โอ้โหน่าน่า
จ่ายจ่ายเป็นงวดก่อนจาก
นี่นี่นี่คือจะมารายการของเราใช่ไหมคะ
อ่ะเอาเอางี้เพราะอะไรนึกยังไงถึงมาในรายการชิงช้าสวรรค์
ใช่ฮะใช่ ก็ก็อย่างที่บอกฮะโรงโรงเรียนเราเป็นโรงเรียน ค่อนข้างจะกันดารแล้วก็มันเป็นช่องทางหนึ่งที่
ครับ
ที่เราต้องการบอกกับ
คนทั่วไป
ประชาชนทั่วไปว่า
ทุ่งเสลี่ยม
ทุ่งเสลี่ยมนะถึงเราจะไม่มีเงินแต่เรามีใจที่จะสู้และเรามีใจรักทางด้านนี้เราก็ประกาศให้เขารู้ไปว่าเรามีวงที่ เราสามารถที่จะ ช่วยเหลือกันก็พ่อแม่พี่น้องในในอำเภอก็ ช่วยกันช่วย
ครับ
ช่วยกันบริจาคมั่งช่วยอะไรมั่งก็เป็นเป็นแหล่งรวมน้ำใจที่ดี
คือต้องต้องบอกว่ามีพรสวรรค์ทางลูกทุ่งสูงมาก
จ่านกร้องเพราะอะไรอ่ะ ถึงมาในรายการชิงช้าสวรรค์
อืมมันเป็นกิจกรรมที่เด็กเราสามารถที่จะแสดงความสามารถได้
ต่อยอดได้
ครับผม
อ่า
แล้วก็พอดีกับจังหวะได้กับผู้บริหารที่เข้าใจ ครับท่านบอกว่า หน้าที่ทำวงเป็นหน้าที่ของคุณแต่หน้าที่ของการหาเงินเป็นหน้าที่ของผู้บริหาร
มาพูดถึงความรู้สึกดีกว่า
ครับ
จ่านกร้องมาเยือนรายการของเราครั้งแรก ผ่านเข้าถึงรอบเป็นแชมป์ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะอาจารย์น้องๆด้วย
ที่ที่คิดกันคือว่าทำให้ดีที่สุดให้ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ได้หวังว่าต้องชนะนะถ้าไม่ชนะอาจารย์จะว่านะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีค่ะ
ไม่ไม่เคยว่า
อาจารย์ไม่เคยว่า
อืม
ก็ถ้าผลออกมายังไงเราต้องยอมรับเพราะว่าจ่านกร้องก็เคยทั้งแพ้ทั้งชนะมาเยอะ
ทุ่งเสลี่ยมโรงเรียนเราก็คือทุนทรัพย์น้อยอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะแล้วก็ผ่านมาจนได้เป็นแชมป์ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ครับ มันเหมือนโล่งโล่งอกโล่งใจแบบสบายหายแบบว่า อ่ามันรู้สึกแบบว่า
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยแล้วก็ ถ้าอย่างอย่างที่ผ่านผ่านมาอย่างแพ้ก็ไม่ได้แพ้ใครแพ้ก็แพ้จ่านกร้อง ก็คือไม่ไม่ไม่ได้เสียอะไรมากมายก็คือก็คืออ่า
บ้านบ้านใกล้เคียงกันด้วย
ใช่เราเราสองทีมนี่จะเปลี่ยนกันฮะเปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะตลอดก็ก็ก็เป็นเพื่อนกันเด็กเขาก็เป็น
แข่งกันเป็นพี่น้องกันแหละ
จริงๆความสามารถน่ะ
เพื่อนกัน ครับ
คือไม่มีใครบอกได้หรอกพี่ดูแล้วก็ความสามารถพอๆกันแต่ขึ้นอยู่กับวันนั้นน่ะใครทำได้ดีกว่ากันแค่นั้นเองใครพลาดน้อยที่สุด
ครับใช่ใช่ ใช่
อย่างอาจารย์สุภเลิกอาจารย์สุภเลิกคิดว่า สิ่งไหนที่ทำให้วงเนี่ยมันผลักดันได้จนเป็น champ of the champ อันสำคัญที่สุดเลย
ก็น่าจะเป็นเรื่องของความสามัคคีของทุกๆฝ่าย เริ่มตั้งแต่ความสามัคคีของในวงและครูบาอาจารย์ในโรงเรียน รวมไปถึง กำลังใจจากผู้ปกครองเด็ก
และอนาคตข้างหน้าล่ะ อนาคตข้างหน้าทั้งสองโรงเรียนเนี่ยวางไว้อย่างไรในอนาคตข้างหน้ากับวงของเรา
ก็ต้องรักษามาตรฐานของเด็กนะครับเพราะว่าเด็กมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วมาอยู่กับเราก็ต้องจบไปเป็นสิบสิบปี
จบ ไป
แต่เรายังอยู่
ครับผมแล้วก็มาตรฐานแล้วก็เราก็จะสร้างทีมพวกศิษย์เก่ารุ่นพี่เข้ามาช่วย
อ
โอ้
จะกลับ่มาช่วยเยอะ
าที่จบไปแล้วก็อย่าอย่าทิ้งโรงเรียนเรานะ
ช่วยเยอะครับ อ่าฮะ
มาช่วยครูบาอาจารย์มาช่วยน้องๆทางทุ่งเสลี่ยมล่ะอนาคตข้างหน้าของวงวางไงครับ
เหมือนกันฮะคือต้องรักษามาตรฐานวงของเราไว้ว่า
ครับ
มาตรฐานของเรา อยู่ในระดับนี้นะเราก็ต้องรักษาให้อยู่คงที่ได้ตลอดห้ามห้ามต่ำกว่านี้
แล้วยิ่งปีต่อๆไปนะครับคุณผู้ชม
อืมปีนี้แน่นอน
ติดตามชมรายการชิงช้าสวรรค์ของเราให้ดีๆเพชรเม็ดงามช้างเผือกกลางไพรกำลังจะโผล่ขึ้นมาในรายการเราให้จับตาดูดีๆแล้วทั้งสองโรงเรียนนี้ก็นิ่งไม่ได้อย่าอยู่กับที่
ใช่แล้ว นั่นแสดงว่าในอนาคตต้องมีการวางแผนแผนไว้ว่าต้องมาแข่งขันอีก
ครับ
รุ่นน้องๆทั้งสองโรงเรียนเลยไหมคะ
ก็ ครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นเด็กใหม่แต่ยังไงผมเชื่อว่า ความเป็นจ่านกร้องกับทุ่งเสลี่ยมยังไงก็
เนาะมี
ยอม
มีดีกรีอยู่
ครับผมทั้งนั้นจะเป็นเด็กใหม่หมดก็ตาม
เราเราก็จะตกลงกันว่าเราจะไม่อยู่ฤดูเดียวกัน
เรา อ๋อ ค่ะมาถึงปีนี้ปีที่หกแล้วพี่โน้ต
นี่ครับ
ดีกว่าแน่นอนค่ะถ้าหากคุณผู้ชมไม่พลาดชมรอบ champ of the champ นะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณมากๆนะคะทั้งสองแชมป์นะคะโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์นะคะแชมป์ปีที่สามและโรงเรียนจ่านกร้องแชมป์สองสมัยค่ะเราขอยกให้คุณอยู่ในหอเกียรติยศของเราค่ะ พี่โน้ตยังมีของมาฝาก
และนี่นะครับนี่คือชุดเครื่องนอนโตโต้นะครับนะครับไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้มอบผลิตภัณฑ์มูลค่า ห้าพัน บา
ค่ะ
ท อ้าวอาจารย์สุภเลิกเป็นตัวแทนรับก่อนเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ้าว
ที่แน่ๆนะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าแชมป์ทั้งสองโรงเรียนนี้นะคะมีโชว์ดีๆมาฝากเรานะคะในช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสค่ะช่วงหน้านะคะชิงช้ามาโชว์ค่ะเจอกับน้องจุ๋ยนะคะพร้อมกับโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์วันนี้เขามีโชว์ดีๆมาฝากเราอีกแล้วค่ะทางที่ดีห้ามพลาดนะคะ
ชุดเครื่องนอนโตโต้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า เอ เจ ดี วี ดี Home Theater